ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า ฟัน หก เจาะ หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ตัวเน้น หกสี่ ชุด สาม ตัว หนึ่งหกสี่ และ สามเก้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ